เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุข เชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เฮ้ย ทำเสียงกล่อมลูกทำเสียงไงนะ
ไม่
ทำดูดิ ไหนลองกล่อมดิ ลูกนอนยัง
นอนแล้ว
เป็นเสียงกล่อมลูกใช่ไหม อันนี้คือลูกนอนแล้วเหรอ นี่คุณแม่สวยครับ
ตัวเองถ่ายใกล้ขนาดนี้
คุณแม่ กลับมาสวยแล้วนะ
ยัง
ก็ถ่ายใกล้แล้วมันเป็นไรก็สวยขนาดนี้
มันไม่สวย
สวยไหนทำปากอยู่นี่ ปากเดียวกับลูก ลูกนอน เฮ้ยเฮ้ย